โอเค เราน่ามาดูเมล็ดกาแฟคั่วที่เราจะ แพ็คส่งลูกค้านะ ค่อยๆทยอยแพ็คบางทีเราก็ไปแพ็คในโรงคั่วบ้าง บางทีเราก็มาแพ็คในร้านค้าบ้างเนาะโอเค นี่ถือว่าเป็นชุดโปรโมชั่นนะที่ขายดีมากๆนะครับ ก็ จะมีโอ้เดี๋ยวมันมีชื่อลูกค้า โอเค เราบังไว้ dry process นะ soft honey process นะ แล้วก็ special wet process นะ แล้วก็นี่เลย honey rum นะครับ เป็น honey process นั่นแหละ แต่เราก็จะมีสูตรหมักแบบอย่างหนึ่ง นี่ตัวอย่างสินค้าที่ลูกค้าสั่ง ประจำนะครับ เราก็จะแพ็คแบบนี้เลยนะ เอาแบบว่าดีๆเลยเดี๋ยว แบบว่าเราแพ็คดีๆเลย เห็นไหม มี bubble เนาะอย่างดี นี่เรายังแพ็คไม่เสร็จนะ เนี่ยแพ็คอย่างดีเลย แพ็คอย่างดีเลย ถ้าใครชอบก็สั่งมานะ โปรโมชั่นเนาะต่างๆ ก็ทักมาได้เลย เห็นไหม เราเตรียมแพ็คส่งอย่างดีเลย แล้วก็โอ้ยหนักหน่อย แล้วก็อย่างนี้นะ เนี่ยส่งน้อยส่งมากส่งนะทุกวันนะ บ่ายเช้า เช้าบ่ายอะไรเนี่ยแล้วก็ส่ง เพราะนั้น ชอบกาแฟดีมีคุณภาพโปรโมชั่นดีราคาไม่แพง special process ต่างๆนะครับ ทักมาหาเราเลยนี่ถือว่าเป็นงานที่เราจะต้องส่ง แต่เราก็บังชื่อลูกค้าไว้ เพราะนั้นติดต่อสอบถามมานะครับ 0844355266 นะ ชอบตัวไหนทักมาได้เลย เปรี้ยวหวานทุกตัว หรือว่าจะ เป็นคั่วกลางก็ได้คั่วกลางก็มีแบบนี้นะ คั่วเข้มแบบนี้นะ เอาแบบโคตรเข้มเลยเข้มมากๆเลยตัวนี้เลย โอเค ติดต่อเรามานะ Him Coffee Roaster ยินดีให้บริการนะครับ